สวัสดีครับวันนี้เราจะพามารู้จักกับนรสิงห์กันครับ นรสิงห์หรือนรสีห์เป็นอวตารร่างที่สี่ของพระนารายณ์ตามเนื้อเรื่องในคัมภีร์ปุราณะอุปนิษัทและคัมภีร์อื่นๆของศาสนาฮินดูโดยมีร่างกายท่อนล่างเป็นมนุษย์ และร่างกายท่อนบนเป็นสิงโตนรสิงห์เป็นผู้สังหารหิรัณยกศิปุอสูรตนซึ่งได้รับพรจากพระพรหมว่าจะไม่ถูกสังหารโดยมนุษย์หรือสัตว์นรสิงห์เป็นที่รู้จักและบูชาโดยทั่วไป หิรัณยกศิปุบำเพ็ญตบะเป็นเวลานานจนได้รับพรจากพระพรหมให้เป็นผู้ที่ฆ่าไม่ตายจากมนุษย์สัตว์ เทวดาให้ฆ่าไม่ตายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนให้ฆ่าไม่ตายทั้งจากอาวุธและมือให้ฆ่าไม่ตายทั้งในเรือนและนอกเรือน หิรัณยกศิปุได้อาละวาดสร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งสามภพพระอินทร์จึงทูลเชิญพระนารายณ์อวตารเกิดมาเป็นนรสิงห์คือมนุษย์ครึ่งสิงห์หนึ่งนรสิงห์สารหิรัณยกศิปุด้วยกรงเล็บด้วยการฉีกอกที่กึ่งกลางบานประตูในเวลาโพล้เพล้ก่อนตายนรสิงห์ได้ถามหิรัณยกศิปุว่าสิ่งที่ฆ่าเจ้าเป็นมนุษย์หรือสัตว์หรือเทวดาหรือไม่คำตอบก็คือไม่สิ่งที่สังหารเป็นมืออะหรืออาวุธหรือไม่คำตอบก็คือไม่ในเรือนหรือนอกเรือนหรือไม่คำตอบก็คือไม่และเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนหรือไม่คำตอบก็คือไม่นรสิงห์จึงประกาศว่าบัดนี้พรที่ประทาน นอกจากพระพรหมได้สลายไปสิ้นแล้วเทวดาทั้งสามภพจึงยินดี ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก เพรทันซีรี ดอท เวิร์ดเพรส ดอท คอม